สวัสดีค่ะ เช้านี้เจ๊เพชรจะพาชมวิวนะคะ ก็มาตาม จี พี เอส แล้วค่ะ ยังงงๆอยู่ว่า อ่า ไปทางไหนดี จาก อ่า สวนยางนะคะ เลี้ยวซ้ายมาทางเต่างอย เลี้ยวขวาไปทางกกตูม ขอเลือกเลี้ยวซ้ายก่อนค่ะ มาตามป้ายเต่างอยนะคะ เดี๋ยวจะลองขับรถเที่ยวดูนะคะ เพราะว่าอากาศดีมาก ขับรถชมวิวก่อนนะคะ เพราะว่ามาคนเดียวยังยัง ยังไม่รู้จุดที่ว่าเราจะไปได้เลย ก็คือต้องค่อยๆเนาะ ค่อยๆขับรถดูไปศึกษาเมืองไป อันนี้บ้านกวนบุญค่ะ มาถึงกวนบุญแล้วนะคะ แล้วเห็นบอกว่าเต่างอยอีกสิบสามกิโล ลองไปดูซิ เคยเห็นแต่ในคลิป ตอนนี้มาใกล้ๆแล้ว อยากจะไปดูของจริงไปถ่ายรูป ไปดูความเป็นจริง แต่ว่าอากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ โอ้ ดีใจดีใจค่ะ ตื่นเช้ามาแบบสูดอากาศเต็มปอด เพื่อนๆคะ ใครคิดอยากจะมาเที่ยวมาเลยนะคะ ช่วงนี้น่าจะเป็น อ่า ช่วงที่อากาศน่าจะเริ่มดีแล้วนะคะ เพราะว่าต้นไม้เยอะมากค่ะ ใครที่ไม่ค่อยเจอต้นไม้นะคะ เจอแต่ดอกปูนดอก เอ่อ อิฐ อยู่ตามตึกอ่ะ ใครคิดอยากจะมาพักผ่อนกกอกนะคะ มาได้เลยค่ะ มาเป็นเพื่อนกัน มาเป็นเพื่อนใหม่กันในสวนยาง คุณพอลลี่ช่างตั้มนะคะ เมื่อคืนหลับในกระท่อมนะคะ โอ้โห สะดุ้งอีกทีตีสี่ค่ะ ปวดฉี่เข้าห้องน้ำ หลับรวดเดียวเลยค่ะ อากาศเย็นสบาย ไม่มีพัดลม ไม่มีแอร์ค่ะ มีแต่ธรรมชาติ โอ้โห สุดยอดค่ะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะ มันเป็นความตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่คืนแรก ก็มีความรู้สึกว่า อุ้ย เราได้นอนสูดอากาศ ได้อยู่กับธรรมชาติที่ อ่า ประทับใจมากๆเลยค่ะ รวมทั้งชาวบ้านที่พบปะเจอแล้วก็น้องยูทูบเบอร์บางช่องที่อยู่แถวๆนี้นะคะ เราก็เข้าไปทักทายสวัสดีค่ะ ทักทายกันน่ารักมากเลยค่ะ ต้องอ่าปรับตัวเนาะ เรียนรู้อ่าประเพณีของชาวบ้านเขา เราก็จะพยายามปรับตัวนะคะ ผิดถูกยังไงก็ขอประทานอภัยก่อนนะคะ ตอนนี้เพราะว่าเริ่มหัดถ่ายคลิปนะคะ เมื่อก่อนไลฟ์สดขายของก็จะไลฟ์ไปเรื่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยได้อ่า อ่าพิถีพิถันมากค่ะ แต่ตอนนี้เริ่มเรียนรู้เพราะว่าเราเอ่ออยากจะเป็นน้องใหม่ยูทูบเบอร์ ที่นี่นะคะ เพราะว่า มาอยู่ในหมู่บ้านยูทูบเบอร์แล้วก็ เห็นทุกคนเขาถ่ายคลิปกันเราก็น่าจะ ตามรอยเขาไปนะคะ เป็นน้องใหม่จะได้ถ่ายคลิปลงไปเที่ยวที่ไหนไปค้าขายของที่ไหนเราก็จะได้หัดถ่ายคลิปลงมั่ง แล้วถ้าเกิด มีแฟนคลับติดตามกดติดตามให้ครบพันคนเราก็อาจจะมีโอกาสได้ไลฟ์สดได้คุยกับ เอฟ ซี ได้มีเพื่อนตามที่เราใฝ่ฝันค่ะว่าเราอยากจะมีเพื่อนเราอยากจะมีเพื่อนคุยอย่างนี้มั่ง ทำยังไง หวังว่า เอฟ ซี ที่เข้ามา ดูคลิปแล้วจะเห็นใจเมตตาให้ความเมตตาแก่เจ๊เพชรปอยเปตนะคะ กดติดตามให้ช่วยผลักดันให้เจ๊เพชรได้มีโอกาสได้เปิดช่องไลฟ์สดได้คุยกับแฟนคลับ ด้วยนะคะ อันนี้มือใหม่มากๆเลยค่ะจะพูดจาอะไรไม่ถูกใจแฟนคลับเลยก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้เลยค่ะ จะพยายามปรับปรุง ถ่ายคลิปลงคลิป ให้แบบว่านิ่งๆภาพนิ่งๆนะคะเผื่อ เอฟ ซี เข้ามาดู วิวในกกอกในสกลนครมุกดาหารที่เจ๊เพชรมาไกลมาอยู่นี่ค่ะว่ามันเป็นยังไง อาจจะทำให้ เอฟ ซี อยากจะมาเที่ยวกันก็ได้นะคะเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเลยค่ะ มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ถ้าใครต้องการมาสูดอากาศบริสุทธิ์กับธรรมชาตินะคะมาอยู่กับธรรมชาติพักผ่อนหย่อนใจ หลังจากที่เครียดกับโควิดโรคประหลาดโควิดโรคประหลาดที่ทำให้เศรษฐกิจหยุดชะงัก การทำงานการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจทั่วโลกหยุดชะงัก ทำให้เราไปไหนมาไหนไม่ได้ ตอนนี้เปิดประเทศแล้วตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกาเรามีโอกาสเที่ยว ภูเขาลำเนาไพรธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเราจะไปที่โลดโผนหรือว่าไป ที่เอ่อเหมือนวัยรุ่นเขาไม่ได้ค่ะตามวัยเนาะเราห้าสิบกว่าแล้วเราก็ ชอบแบบนี้เราก็มาแบบนี้นะคะมาทางนี้ คิดว่าเราจะปรับตัวเข้าหาเพื่อนเพื่อน YouTube เพื่อนชาวบ้านที่กกอกได้นะคะขอกำลังใจจากแฟนคลับที่เข้ามาดูคลิปด้วยนะคะช่วยกดติดตามกดสนับสนุนกด ซับสไครบ์ ให้เจ๊เพชรมาไกลด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ขับรถชมวิวไปด้วยค่ะ น้องใหม่ฝึกหัดมากเลย แต่ก็ยัง ไม่ค่อยจะชินทางนะคะค่อยๆไปค่ะ คิดว่ามานี่คงจะได้เพื่อนใหม่อีกเยอะเลยแล้วก็จะมีเพื่อนใหม่ทาง ช่อง YouTube ด้วยนะคะ ค่อยๆขับไปนะคะเนี่ย ถนนจะแคบก็คือสองเลนเนาะเราไม่ประมาทค่ะ เราไม่ชินพื้นที่เราก็ขับช้าๆ เพราะว่าจะมีขึ้นเป็นเอ่อเหมือนเขาเล็กๆนะคะเนี่ยเขาก็บอกทางลงเขาลาดชันสองกิโล เราก็ค่อยๆไป จุดประสงค์คือเราอยากจะมาดูตลาดที่มีอ่าของพื้นเมืองพื้นบ้านที่เขาขายนะคะ อยากจะกินอาหารของพื้นบ้านของกกอกมุกดาหาร สกลนครแถบนี้นะคะว่าเป็นยังไงมั่ง จริงๆแล้วอยากจะไปทุกที่เลยแต่ว่าต้องค่อยๆนะคะ ค่อยๆไปค่อยๆเที่ยววันละที่ ไปช้าๆ จะพยายามถ่ายคลิปสวยๆ มาให้อ่า เอฟ ซี ดูนะคะ แล้วก็เราจะได้เก็บไว้ดูด้วยว่าเราได้มาตรงนี้แล้ว อยากมาตั้งแต่ปีกายแล้วค่ะ เพราะว่าเห็นเพื่อนเยอะแยะเลย เราตัวคนเดียวอะเนาะ ค้าขายพอเงียบเหงาลงยอมรับว่าค่อนข้างจะเหงาค่ะ คือบางครั้งไม่รู้จะคุยจะพูดจาคุยกับใคร ลูกค้าก็น้อย ส่วนมากลูกค้าซื้อของไปก็ไม่ได้มีโอกาสคุยกันอะไรมากมาย แต่ถ้าได้เปิดช่อง YouTube นี่คงจะมีแฟนคลับเข้ามาคุย มีเพื่อนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ โอ้ ทางโค้งมากต้องเบาๆแล้วค่ะ โค้งจริงๆ ไม่เคยจะขับเส้นทางนี้มานานนะ ตั้งแต่ปิดเมืองโควิดยิ่งไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ เกือบสองปีนะคะ ติดแงกอยู่ที่ปอยเปตอรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วนั่นแหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลยต้องค่อยๆลงนะคะ มีรถตามมาขอประทานอภัยด้วย เราไม่ชินทางค่ะ เราต้องค่อยไปนะคะ ข้างหลังแซงได้เลยนะคะ เราก็จะไปแบบช้าๆนะคะ อันนี้ลงเขาจริงๆค่ะ พาเพื่อนๆชมวิวข้างทางไปก่อนนะคะ ยูทูบเบอร์น้องใหม่ล่าสุด หมู่บ้านกกอกค่ะ <laughs> เจ๊เพชรมาไกลนะคะ ช่อง YouTube น้องใหม่ค่ะ เราขับช้าไปหรือเปล่าข้างหลังทำไมไม่แซงคะ สงสัยเขาก็คงไม่รู้ว่าเราไม่ชินทางครั้งแรกที่มาเส้นทางนี้เราก็แอบซ้ายให้เขานะคะ ให้เขาแซงแต่เขาก็ไม่แซง อย่าโกรธแล้วนะรถข้างหลังเราไม่กล้าขับไวค่ะเพราะว่าป้ายก็บอกให้ขับช้าๆอยู่ สองกิโล ใช้เกียร์ต่ำ เราไม่ชินทางเนาะไม่ประมาท ขับรถด้วยความไม่ประมาทปลอดภัยที่สุดค่ะถึงจะช้าหน่อยแต่ก็โอเค อากาศก็ดีนะคะเราเปิดกระจกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าต้องการสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างทางค่ะแดดอ่อนๆ เตางอยอีกแค่แปดโลเอง ขับรถถ่ายคลิปแป๊บเดียวใกล้ถึงแล้ว โอ้แต่โค้งเยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆ ฟื้อ ตาต้องดูถนนอย่างเดียวเลย อุ้ยอันนั้นแม่น้ำอะไรอะคลองอ่างเก็บน้ำหรืออะไรอยากจะจอดดูจังเลย จอดได้ไหมเนี่ยรถข้างหลังก็มาเดี๋ยวจอดซ้ายก่อนนะคะ ให้รถเขาแซงไปก่อนเดี๋ยวเขาจะรำคาญ อ๋อแถวนี้โรงเรียนเดี๋ยวจอด จอดทางเข้าโรงเรียนนี่แหละเผื่อจะได้วิวสวยๆเนาะ หาที่จอดแอบๆก่อนนะคะ อ่างเก็บน้ำอะไรอ่ะ เราจะได้ถ่ายไหมเนี่ยเดี๋ยวกันนะ จอดตรงป้ายนี่แหละขอจอดหน่อยนะคะ นี่ข้างทางละ ฟึบ เดี๋ยวจะลงไปถ่ายดูนะคะเพื่อนๆงั้นคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปดูซิอ่างเก็บน้ำอะไรอะค่ะทางมาเต่างอยนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวตามดูคลิปต่อไปนะคะ